ก็สวัสดีคนนะครับวันนี้คุณแม่ก็มาล้างหัวในตามคอมเมนต์เลยนะผมนะซึ่งมีคนเนี่ยบอกผมนะล้างหัวแบบ ลองเล่นแบบล้างหัวแบบใช้ชิปล็อกตลอดดูนะผม ซึ่งก็ ในจะพึ่งมาลองแบบใช้ชิปล็อกเรื่อยๆนะผมซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะผมชอบปลดชิปล็อกเลยครับ ก็ไม่ได้ครับผมจะตัดผมแต่งขั้นตอนนั้นเลยก็ได้แก่สายฝนนะครับ ผมแต่งอย่างที่เรารู้ผมนะแว่นโดฟ้าแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เลย
Okay.
ก็ประมาณผมเริ่มล่าดีกว่า ซึ่งก็น่าล่าเป็นผลทรายนะผมเพื่อได้จับข้างในง่ายๆนะชิปล็อก ตายเลย สวย เผาเงือก เหมือนกัน เกือบเกือบจะปลดชิปล็อกเนี้ย เรียบร้อยครับ อืม ตายไปอีกหนึ่งคนนะผม มาเลยเพื่อนเผาไซ ชิปล็อกมองยากเหมือนกันนะแต่ข้อดีก็คือ skill มันจะโดนง่าย
Nope.
อืมเรียบร้อยมาเพื่อน สายปืนนะครับระวังโดนยิงเดี๋ยว โอ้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 ยิงแม่นนะ โอ้โดนอีกแล้ว หาย ฮะ หายตัวได้ skill C ผลทรายปุ๊บหายตัวไปเลย bug กินเหรอเพื่อน น่าจะใช่นะครับ อันดับสามมาแล้วนู่นอยู่นู่น ยังได้เจอพลังงานชิปล็อก หนึ่งสองสาม go เป็นสายดาบนะครับ อีกคนหนึ่งมาลีเนี่ยมาจังเลยนี่สารดับสามแล้ว อู้เสือมา น่าจะมาช่วยกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เผากูนซะด้วย เกือบโดนลาด สดๆต่อหน้าต่อตาเลยเกือบอะ ต้องการระยะการเล็งนิดนึงนะเล่นชิปล็อกอย่างเงี้ย ยิ่งเหมือนทรายด้วย อืม นี่ถือว่าเกือบโดนลาดแบบ โคตรเลยอะ เนี่ยเวอร์เพื่อน แล้วก่อนนะ ผลเสือแพ้ผลน้ำแข็ง อืมมันเป็นไปได้อย่างไรกัน หรือบางที่เสืออาจจะเล่นอยู่บนอากาศก็ได้ ไม่ได้เล่นอยู่บนพื้นอย่างเดียวเนี่ย โอ้มนุษย์ คอโบมันมันคล้ายๆกับคนนู่นเหรอ น่าจะสายดาบครับคนนี้ มาอีกอะ สวย อ๋อเงือกนี่ว่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เงือกเหมือนกัน สวยครับ ซึ่งก็เอาคอมโบอะไรไม่รู้นะผมนะผลทรายกับไอ้นี่ เอ่อของกระบอกของสโมเกอร์ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care, 'cause we're just doing what we want.
โนเพื่อน
She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad.
หรือว่าก็น่าจะใช้ก๊อตง่ายเลยนะผลเกิดแบบใกล้
She likes to travel all around. I take her everywhere and back.
มากๆนู่น
Yeah. Oh, you fucking with the man, girl.
ตายแล้ว
You throw it right back, no, I like that. I'ma bite back, you know I become a fan, girl.
โอ้สปริง
The way you throw back like a Kodak, girl, you own that. Cruise around without a plan, girl. We'll never go back, girl, you know that.
โดนเฉย เลย
You were so bad, let's just get a couple grand, girl.
เรียบร้อย ครับ
You know you're fucking with the man, girl.
คนเสือสองทับสามมาแล้วคนนี้ผมต้องฆ่าไว้เดี๋ยวกัน โดนลาดอีก
Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world.
ที่ว่าชิปล็อกเนี่ยมันก็ดีกับครับคนที่เล่นพวกผลประมาณนี้นะผมผลแบบผลทรายเนี่ย
Always bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me, never look back. We're living life like a badass.
จะหนีเหรอเพื่อน คนนี้ก็สามทับสามแล้วแสดงว่าเหลือผลเสือจริงด้วย ซึ่งผมก็ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะออก หรือเปล่า โอเคออก อืม หลบเปิดหรือเปล่าเนี่ย เปิดเปิด อืม ทำไม skill ไม่โดนเลย สวยครับ นี่เตรียมตัวตายได้เลยเพื่อน อืมเปิดเผา อืมสามนับสามครับผมเรียบร้อยเลย โอเคครับผมเราก็อยู่ครับซึ่งผมก็อาจจะขอเปลี่ยนเซตนิดนึงนะผมนะตอนที่ผมเล่นผลทรายเนี่ยคือเจอแต่คนหนีแล้วก็ลุมนะครับก็เปลี่ยนเซตเนี่ยเป็นโมจินะครับก็ นี่นอกคาเฟ่กันหนึ่งคนผลแสงเนี่ย ซึ่งโมจิก็น่าจะเล่นง่ายมากเลยผลที่ชิปล็อกประมาณผลทราย ประมาณนั้น โอ้ อืม โอ้โคตรดิจิตอลอ่ะ ไม่โดนใครอ่ะตอนนั้นเล่นไม่เอาเนี่ย มันแสงจะเล่นผมอย่างเดียวเลยไหมมา เดี๋ยวได้เจอคอโบแน่เพื่อน นี่ combo very stun stun จนเผาหาย แล้วผมก็เผลอปลดชิปล็อกครับผมโรดครับกดผิดตะกี้ เออปลดชิปล็อกเฉยเลยอย่างน้อยก็ตายโดยชิปล็อกอันนี้ มาเลยเพื่อน สวยครับโดนสองแต่ผมไม่มี skill ใส่เนี่ยเลย ผมเปิดไว้สี่เลยว่ะ ได้รีบตาย เล่นมาลีนอยู่เลยนะครับตอนนี้ตัวดีเลย ผลแสงเป็นผลนี้ก็น่าที่จะกวนนะครับ แล้วก็กับโดนลาดถือว่าดีนะผม มาต่อไปเป็นลายต่อไปเพื่อน ไหนวะ น่าที่จะโคตรขัดนิดนึงนะครับผมแสง มาอย่าได้เจอ combo stun ต่อนะครับ เกม ping ด้วยเกือบอะ สวยครับสามทับสามแล้วก็สามทับสามอีกคนหนึ่งครับหรือว่าสามทับสามคู่เลยนะครับผม นี่ครับ เป็นผลก็ถือว่าเนี่ยใช้ได้เลยนะผมนะเล่นได้สองผลนะครับชิปล็อกค้างประมาณนี้ก็ มันเนี่ยอาจจะเล่นยากนี่ว่าตรงที่เราต้องใช้มุมมองในการมองครับผมเพราะมันจะหันตามจออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นยากอยู่พอตัวนะครับผมนะโอเค เอาละซึ่งก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้การล้างหัวในครั้งนี้นะผมนะครับเอาละ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์ในตามผมนี้ไปครับ Goodbye.